สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Sayrung แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ กิ่งที่ Sayrung เก็บมาเนี่ย Sayrung ควั่นเรียบร้อยแล้วเพื่อให้เขาออกรากนะคะ อันนี้ต้นอลูมิไลท์ค่ะ ไม่รู้จริงๆ ส่วนอันนี้ต้นโพค่ะ นี่ค่ะ นี่ต้นโพนะคะ ส่วนอันนี้ต้นที่เขาใช้ทำบอนไซรุ่นแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือต้นหางนกยูง อันนี้ต้นกัลปพฤกษ์นะคะ อันนี้กัลปพฤกษ์ นี่กัลปพฤกษ์ ส่วนอันนี้เป็นชบาค่ะ นี่ชบานะ นี่ค่ะชบา ควั่นกิ่งเรียบร้อยเห็นไหมคะ พร้อมที่จะให้เขาออกรากนะ ส่วนตัวนี้เป็นกัลปพฤกษ์ควั่นกิ่งเรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้หูกวางนะคะ ควั่นกิ่งเรียบร้อยนะคะ นี่ต้นโพควั่นกิ่งเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ต้นที่เขาใช้ทำบอนไซรุ่นแรก ซึ่งไม่รู้ว่าคือต้นอะไร เดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะคะ นี่ เอาน้ำมาผสม นี่ค่ะ Sayrung แช่ไว้แล้ว คนไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ในการแช่นะคะ เห็นไหมคะ Sayrung จะใช้ตัวเนี้ย แล้วก็ Sayrung จะเอาตะแกรงรองอย่างนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็จะเอาต้นมาวาง วาง วาง นี่เห็นปะ เอาต้นมาวาง วาง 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 วางนะคะ